สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ กับผมผู้ดำเนินรายการตั้มชัย และทีมงานตั้มชัยใจเพชรด้วยนะครับ ก่อนจะไปสดับรับฟังนั้น ขอเชิญทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าพี่ฝนคืนแรกที่กลับบ้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดลำพูนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่าพี่ฝนเป็นคนจังหวัดลำพูน และต้องออกไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมของจังหวัด ซึ่งอยู่ไกลจากตัวบ้านของคุณน้อง คุณน้องก็ต้องไปอยู่ที่หอพักใกล้ๆที่ทำงาน ประมาณเดือน2เดือนถึงจะกลับบ้านที จนถึงวันหนึ่งคุณน้องได้กลับบ้านในคืนวันศุกร์ บ้านของคุณน้องเป็นบ้านไม้2ชั้น ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นปูนนะครับ คุณน้องกลับไปถึงบ้านก็กินข้าวกินปลา คุยกับพ่อแม่เสร็จประมาณ2 ทุ่มได้ก็เข้านอน นอนไปได้สักพักใหญ่ๆก็ตกใจตื่นขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ โดยความที่ตอนนั้นดึกแล้ว อีกทั้งบ้านนอกตอนกลางคืนก็จะเงียบนะครับ คุณน้องได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ของผู้หญิงดังแว่วมาตามลม ห้องคุณน้องอยู่ชั้น2คือถ้าเปิดหน้าต่างมองออกไปก็จะเห็นบ้านของเพื่อนบ้านได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยที่มีซอยเล็กๆคั่นไว้นิดเดียว และในคืนนั้น คุณน้องก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ พอคุณน้องลุกขึ้นมานั่ง ข้างของคุณน้องก็จะพอดีกับหน้าต่าง ก็คิดในใจว่า ใครมาร้องไห้วะ จากนั้นก็มองออกไป แล้วคุณน้องก็เห็นคนคนหนึ่งแต่เห็นแค่ด้านหลัง โดยมีไฟสลัวๆจากเสาไฟในซอยนั้น ส่องมาทำให้มองเห็นพอดี พอคุณน้องมองเห็นก็เลยรู้เลยว่าเป็นใคร เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ผู้หญิงคนนั้นก็คือพี่ฝนที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านของพ่อกับแม่พี่ฝน ตัวพี่ฝนนั้นได้แต่งงานกับแฟนปกติ แล้วจะแยกไปอยู่บ้านแฟน หลังจากที่คุณน้องนั่งมองอยู่ประมาณ5 นาทีได้ ด้วยความที่อยากรู้ว่าเขามาร้องไห้ทำไม ก็เลยตัดสินใจเรียกไปเลยว่า พี่ฝนมาร้องไห้ทำไมเนี่ย แล้วพี่ฝนก็หันมา ตอนที่เขาหันมา เขาหันมาแค่นิดเดียว เห็นแค่แก้มด้านซ้าย เขาก็หันกลับไป คุณน้องก็คิดในใจว่า กูถามดีๆทำไมไม่ตอบกูวะ แต่ด้วยความที่อยากรู้ คุณน้องก็เลยวิ่งลงชั้น2ตรงไปที่หน้าบ้าน แล้วก็ไปกระชากแขนพี่ฝน แล้วก็ถามว่า พี่ฝนเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม ถามแล้วก็ไม่ตอบ พี่ทะเลาะกับแฟน แฟนพี่จับได้ว่าพี่ไปคบกับผู้ชายอีกคน เขาก็เลยตีพี่ พี่ก็เลยหนีออกมา เพราะว่าเขาชักปืนขู่พี่ พี่ฝนก็ค่อยๆหันหน้ามามองนะครับ ก่อนจะตอบคำถาม แล้วพ่อแม่พี่รู้หรือยัง เรียกเขาหรือยัง ทำไมเขาไม่เปิดประตูออกมา หนูนั่งมองพี่สักพักแล้วนะ พี่ฝนก็เลยตอบว่า เดี๋ยวเขาก็เปิดมาเองอะ แฟนพี่ถือปืนเลยเหรอ ใช่ ได้ยินแบบนั้น คุณน้องก็เลยดึงแขนพี่ฝนและบอกว่า พี่ฝนมาหลบในบ้านหนูก่อน รับรองแฟนพี่ไม่รู้แน่นอน ว่าพี่มาอยู่บ้านหนู แต่พอดึงแขนพี่ฝน พี่ฝนก็ดึงแขนกลับ แล้วก็พูดว่า พี่ไปบ้านน้องไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะว่า หนูให้พี่เข้า ใครจะว่า ก็นี่มันบ้านหนู ก็ได้ น้องให้พี่เข้าแล้วนะ แล้วคุณน้องก็ดึงแขนพี่ฝนเดินขึ้นมาบนชั้นสอง ในห้องของคุณน้องโดยที่ไม่ได้บอกใคร พอขึ้นมาถึงบนห้องของคุณน้อง พี่ฝนก็มานั่งร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียง ส่วนคุณน้องก็ไปนั่งตรงหน้าต่าง แล้วก็คางไปเกยหน้าต่าง แล้วมองไปข้างนอก เพื่อที่จะมองว่าแฟนพี่ฝนจะมาตอนไหน แล้วก็พูดกับพี่ฝนเบาๆว่า พี่ฝน พี่ฝน เสียงรถมาแล้วเว้ย และเสียงนั้นก็คือเสียงรถของพี่คอน แฟนพี่ฝนนั่นเอง ขับเลี้ยวเข้ามาจากปากซอย แล้วก็เข้ามาจอดที่หน้าบ้านของพ่อแม่พี่ฝน แล้วก็ลงมาเรียกพี่ฝนประมาณว่า ฝน ออกมาเลย ออกมาเคลียร์กับกู หนีออกมาได้ไง ตะโกนโวกเวกโวยวาย พ่อกับแม่พี่ฝนก็เดินเปิดประตูออกมา พ่อพี่ฝนก็บอกว่า ใจเย็นๆคอน ค่อยๆคุยกัน มันดึกแล้ว เดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่น แต่พี่คอนไม่สน และพูดว่า ไม่ต้องยุ่ง ผัวกับเมียเขาจะคุยกัน รู้ไหมว่าลูกของพ่อกับแม่มาทำอะไรกับผมไว้ ไปเรียกมันออกมา ไม่งั้นกูยิงนะ แล้วเขาก็ชักปืนที่เหน็บเอวออกมา ยิงขึ้นฟ้า3นัด คุณน้องก็ตกใจทำอะไรไม่ได้ แล้วพอเสียงปืนนัดสุดท้ายสิ้นสุดลง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งมาจากหน้าบ้าน แล้วคว้ามือพี่คอนที่ถือปืนอยู่ แล้วพูดว่า พี่อย่าทำอย่างนี้ ถ้าพี่จะทำงี้ พี่ทำหนูคนเดียว อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยเลย แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ผู้หญิงที่เข้าไปแย่งปืนนั้นก็คือพี่ฝน คนที่นั่งอยู่กับคุณน้องในเวลานี้ และในความคิดของคุณน้องตอนนั้น แล้วคนที่นั่งก้มหน้าอยู่ที่ปลายเตียงของเราตอนนี้เป็นใคร แล้วพอพี่ฝนพูดเสร็จปุ๊บ พี่คอนก็ดึงปืนลงมา แล้วก็เล็งไปที่พี่ฝน แล้วก็ยิงปังทันทีเลยครับ แล้วก็ยิงพ่อด้วย ยิงแม่ ยิงที่หัวทั้งหมด3นัดเลย ทุกคนล้มลงหมด และสุดท้ายพี่คอนวิ่งมาที่มอเตอร์ไซค์ แล้วเอาปืนยิงกรอกปากตัวเองทะลุท้ายทอย แล้วหลังจากนั้นคุณน้องก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย คุณน้องมารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ใส่เฝือกที่ขา แขน แล้วก็ใส่ปลอกคอ ขาหัก แขนหัก เพราะว่าคุณน้องตกจากหน้าต่าง ที่นั่งมองเขา คุณน้องไม่รู้ว่าตกใจแล้วยืนขึ้นแล้วทำให้พลัดตกหรือเปล่าแต่ที่คุณน้องจำได้ก็คือเธอเอาคางไปเกยไว้ตรงหน้าต่างแค่นั้น คุณน้องก็ถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็เล่าให้ฟังกลางดึกได้ยินเสียงโครมครามในห้องครัว ก็เลยรีบลุกขึ้นมาดูก็เห็นหลังคาที่ชั้นล่างตรงห้องครัวกระเบื้องมันแตกอยู่แล้วก็มีอะไรไม่รู้มากองอยู่ตรงนั้นก็เห็นคุณน้องนอนสลบอยู่ตรงนั้นก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลนะ ทีแรกคุณน้องก็ยังมึนๆอยู่แต่ผ่านไปได้สักพักก็รวบรวมสติได้แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างที่เห็นเมื่อคืนให้แม่ฟังแม่ก็เลยบอกว่าพี่ฝนพี่คอนน่ะแล้วพ่อกับแม่เขาตายมาได้2 อาทิตย์กว่าแล้ว เพราะว่าพี่ฝนมีชู้แล้ววิ่งหนีมากลับบ้าน พี่คอนตามมาแล้วปืนยิงตายในหมดบ้าน และถ้าออกจากโรงพยาบาลก็กลับไปดูซะบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว เป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่เขาทุบทิ้งไปแล้ว พอคุณน้องกลับไปที่บ้านก็ไปดูปรากฏว่าบ้านหลังนั้นถูกทุบไปแล้วจริงๆและทุกวันนี้ขาที่หักของคุณน้องก็ยังต้องใส่เหล็กดามไว้ข้างในจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นบ้านของคุณน้องต้องทำบุญบ้านครั้งใหญ่เพราะว่าคุณน้องพาพี่ฝนเข้ามาในบ้านแล้วพระท่านก็บอกว่าคุณน้องไปดึงพี่ฝนออกมาจากวังวนที่เขาต้องกระทำซ้ำๆให้มันผิดแปลกออกไป เหตุเพราะพวกเขายังไม่ถึงคาดจึงต้องวนเวียนและติดอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆและการทำบุญในครั้งนี้ก็จะช่วยทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องพี่ฝนคืนแรกที่กลับบ้าน เรื่องนี้ให้กี่กะโหลกกันครับ สำหรับผมแล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็คงจะสลบไป3 วัน 3 คืนนะครับ ก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการเรื่องเล่าเขย่าขวัญกับผมผู้บรรยายตั้มชัยและทีมงานตั้มชัยใจเพชร สำหรับผู้ฟังท่านใดต้องการส่งเรื่องเล่าของตัวเองรบกวนส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องเล่าเขย่าขวัญขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ